ກະດູກຂ້າງຊິປີ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ປາจี ซีนเป็นคุลเลอร์ โอ้ ต้มก่อน โอ้ ปิ้งนี่ปลาที่โทเป็นตาแซ่บบอล พูดนะ
The cook went over there.
Yeah, they got คนมันปลาที่โทปั่นปั่นลาบกินแหลกบนตัวเจียวนี่ จบแล้ว มาเด้อพี่น้อง เอาแล้วเด้อมานี่เด้อ ปีนี้เบิดแล้วปีนี้ เอาอย่างฮ้อน
หวานช่วย
เออจับคุยอย่างซี่จับดูทุก อืม ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ລົງມາผมมัวหน้า มาพี่น้อง เขาไปเอางัว Black Angus โยกดูเชียวโยกดูโยกดู
ยกดูเชียว
โยกดู
โอ้
มื้อนี้จุตับได้พี่น้อง งัวดำปอด
หัวดำปอดฮะ
โอ้ โอ้ วิเศษห้องไข่อีก สุดยอด อันนี้แซ่บใหญ่เลยเด้ออันนี้ไปแปลงรถด้วยไปขางัวไปขางัวเลยพี่น้องดูดิ เต็มเลยกูทางกินเลย
ขี้ที่ห้าก็เป็นหลายๆดอก
ผู้ว่าจะมีอันนะยูทูบยูทูบเบอร์มาในกี่แตง
โอ้ได้งามแล้วงามน้ำใจ
เตรียม
Big party เด้
เตรียมงานดอง
อันนั้นอันนั้นเขาก็ยังแซ่บพี่
เออแซ่บพี่อ่ะ
อุ่น
ใส่เหี้ยบ่
มูดอกน้อยเด้อเด้อ
อุ่นดอง
แมนโอ้ เดี๋ยวลองจุเดี๋ยวมือนี่
จุไปเรียบร้อย
ว่าเดี๋ยวไปจุไหม บอกดู ลองเจ้าของไห้แล้วอยู่ใส่จับมาดู
น้องไห่ใส่น้องไห่
โอ้ยเนาะ
โอ้เอาออกแม่นี่เบิดแล้ว
ลองลองลอง
เอาไป บ่บ่มากินมาเลย
โอ้กูที่เด็กนี่กระดูกนี่
เออ
นะจะไม่มา
ลองสาวของไห้เด้อเล่ม มาตัวนี้ได้ไหม บ่มาตัวนี้ ก็มา ค่อยครับ
เออมาตัวนี้กินดีเว้ย
บาดจิโถ แซ่บ
ข้าวมัน
ครับครับ
ได้เจียวนะเจียวเพี้ยเจียว
ร้อยตับดิบไม่แล้วเนี่ย
โอ้นี่เด้
สบายดีมั้ยน่ะ
จัดการให้
เฮ้ยเอาออกไหม โอ้ซอย
ลองลองกินของทอดเลย เอาเจ้าอาจารย์ไหม
เอาใส่
มามา
น้ำมัน
มา
แล้วมันกิน
แจ่วเพี้ยแจ่วเพี้ยอืมเป็นแต่แซ่บอืมแซ่บอันนี้โอ้ปาดโอ้นี่เนี่ย
ตับ
จุจุจุตับได้พี่น้องเลยเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บโอ้เดี๋ยวลองจูตับ แล้วก็จะว่าพันสามสิบกีบละพันสามสิบกีบ
พักเลยพี่กินจนอิ่มแล้ว
ลองลองจูตับได้พี่น้องนะ
เอาใส่ต่อตับ
ลองจูตับโอ้เจียว
เอามาจ้ะมาแล้วลูกอืมบ้าวะ
หวาน
โอ้นี่นี่
ซอยซอยเออซอยหมดที่
อืม
ตัวเบียร์บ่ไม่เอาเหล้า
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพันให้เสียเสีย
อันมา
แต่
เดี๋ยวแทรกกันหน่อยเนาะ
เออสดสดสด
ลุงบอกขวดหรอกกินไม่ได้
ใส่กระดูกขางงัวลูกพี่
เนี่ย
ลองมาชิมดู
เอาให้ตัวเบาเนี่ยเขากินแล้ว
เอามันโคตรโคตรกิน
มันห้อนโทษเหรอ
มาอีกมาอีกมาอีก
ห้อนยังไง
นะอันนี้กระดูกขางงัวปิ้งมานะโอ้กินแบบ original เด้อ
แซ่บขนาดแล้วกระดูกขางงัวน่ะ
อืม
ที่เขาแซ่บแล้วเสียบบ่อย
แซ่บซีนอ่อนขนาด
เอออ่อนโอ้
ซีนแซ่บละ
แท้กินเบียร์เดี๋ยวได้
อืม
ขมอนพ่อ
หม้อแล้วโอ้อันนี้ไปต้มนอนนี่ไปต้ม
เป็นยังไงเป็นยังไงเพื่อนน่ะลองต้มเนาะโอ้ต้มเลยเด้อต้ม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 เพียพี่น้องอืมสุดยอดเท่าเนาะ
พ่อนี่ต้องแบ่งแล้วมันที่ให้เขา
เก่งเลยเก่งแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
มันดาวไปที่ทัชดาวอ่ะที่ทัชที่สปอร์ตวะ
เออสองท่านต้องมากิน
นี่จุเด้อเด้อเด้อพี่น้อง
คัก
มาเด้อมากินจุลองปิ้งใส่ลองปิ้งใส่เดี๋ยวมึงชิมแล้วป่ะ
เอาแล้ว
ใส่ใส่แบบเมนูหน่อย
บอก็หากันมากิน
ลองใส่อู้ อืม
เอาเชียว
อืม อืม จุ
จุ มึงเผ็ดเว้ย โอ้เจียวอยู่เลย
คุยขึ้นแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ
ของแท้แล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ที่น่าของแท้
กินจุกินจุกินจุ พันกันจ้ะ
โอ้พี่
ช่วย
ครับดิบสามสิบกีบเป็น
อืม
ดูข้าง
ยำปัดปัด โอ้คัก
จัดให้
โอ้หวานเยอะ
โอ้ของสดมันหวานอยู่แล้ว
อืม
โอ้มันดันดันโอ้เมียนดีเนาะ
แม่มันต้องกินแบบแม่
มันอันนี้หมดแล้วมันตัวน้อยหมดอันนี้นะ ย่อย่อมาให้กินอีกเจ้า เอาย่อมาให้กินมัน
ลองซุปลองซุป
คนกินหมดแล้วนะย่ออยู่
โอ้ซุปนี่สุดยอด บกขมมาเลยเนาะ ต้องขมหน่อยนึง
ย่อย่อมาใหม่
Green Bay Packers will be at the Kansas City Chiefs. First meeting between Aaron Rodgers.
ใส่เนี่ย เป็นยังไงป้า พลอยขนาดเนาะใส่แล้ว
ข้าวขายข้าวขาย
ปาดโอ้ ก็เป็นแต่แซ่บเลย
มึงเห็นเดียวมันคลีนเนี่ยอันนี้
โอ้คุณนะ อันนี้สามสิบจีเลยพี่น้องเด้อ
กี่ปีเลย
คุณนะ
ไปไปคลีนเอาเว้ย
มากินใส่ปิ้งใส่ปิ้งใส่ปิ้งใส่
ข้าวเต้า
อืม
ได้หรอ
โอ้ แซ่บแซ่บ
เปิดไอเพิ่น
ที่บ่เปิดกล้องเขา
โอ้ผักเขาเบิดเราเอาผักเขาล่ะเอาจัดมา
อันผู้นี้อยากว่าวน้ำนี่นะ
มามา
แม่มาแม่โอ้ย
เปิดกล้องนะ
เป็นกระดูกขา
ก็บอกเปิดกล้องมันบ่เปิด
เปิดกล้อง
ยังมีผู้สาวนอนนี่มานะผมส่งเลย
เอาแซ่บเอาบอลนี่ ไปขายไว้แล้วนี่เรียบร้อยแล้วอืม
โคตรได้บ่
แซ่บเป็นกระดูกข้างเบิ้งนี่
หัวหน้าเป็นไรหัวหน้า
โอ้ยบอก
หัวหน้า
มาพันเด้อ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 พัน โอ้ยอันนี้เขาเรียกยังก่อน อันน่ะ งัวน้อยลงตุ่มเหรอ
เออสาวน้อยงัวต่อยลงตม
สาวน้อยลงตุ่มเหรอสุกน้อยลงตุ่ม
เอาขี่กินเลย
ป๋า โอ้ยหนาวอะไรเนาะคุณน่ะ
หนาวอ่ะเออ
เบิ่งดูดิบางวันลองมึงดูน่ะนี่ล่ะ
บอกให้ผมบอกเลย
เดี๋ยวกูจะตายกูไปการมือนี่ไปการรับมือไปบ่เสียมือมันสูงได้หมดมันเสา
เ
ฮะเฉียดไหม ฮะ
โอ้ลูกค้า
แล้วพอแล้วเอาใส่ละเอาใส่ละ เอาดิ
เสือห้องไห้ได้
คุณเสียห้องไห้เลย
คักเนี่ย
เปิดเพชรเอาเนี่ยเอาเขียงใส่โคบ่ได้ซานห้องไห้เอาเสียห้องไห้
โอ้ ລອງກ່ອນ ລອງກ່ອນ
ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ ຕາຍແລ້ວ
ລອງກ່ອນ
ນ້ຳມັນມັນ
ລອງກ່ອນ.
ໂອ້
ໂອ້ ເສືອຮ້ອງໄຫ້ ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນ ມື້ຮື ມື້ຕື່ນ
ສີ່ມື້ ເອົາ
ໂອ້ຍ thank you เซล
ขายบ่
จัดການ
ถุงละสามร้อย
เสืออันนี้เสือฮ้องไห้
สามร้อยห้าสิบก็ยังบ่เอานะ
ขายว่าถุงละสามร้อยซื้อเดี๋ยวนี้รถนะ
ໄດ້ບໍ່
ຕົງລະ
ไม่ได้ ขายว่าถุงละสามร้อย
สามเรื่องร้อยสามร้อย
ແຊບ
ກະຫຼາຍ
ร้อยกว่าแนวนี้
ເອົາລອງ
ເອົາແຕ່ເອົາແຕ່ນ້ຳມັນໃຫ້ກູ
เสี่ยวมึงกินโซ่นะเชียว มากินโซ่ได้ไหม มากินโซ่เอฟซีได้ไหม
ມາ
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເສືອຮ້ອງໄຫ້
ເສືອຮ້ອງໄຫ້ ເອົາ
ແຊບແຊບ ສຸດຍອດ
ສຸດຍອດແລ້ວ ເສືອຮ້ອງໄຫ້.
ເອົາ ຊຸບນ້ຳແກງນະຈັກບາດ ເອົາ ຊຸບນ້ຳແກງ ເອົາ
ຕົວນີ້ເລີຍ ເອົາເຂົ້າບ້ານ.
ເອົາ ມານີ້ ຊິລອງ ຊິລອງຈູຊີ້ນ
ພັນເລີຍ
ນະຮະ ພັນເລີຍ. ໂອ້ ນະ ເສືອຮ້ອງໄຫ້ຕອນຕອນເບີເລີເລີຍນີ້.
ເຊວ ເອົານີ້ໃສ່ມາຊິ ເອົາຕົວນີ້ໃສ່ແຊບ.
ນາງເລີໃຈ.
ໂອ້ ນີ້
ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ.
ໂອ້ ລືມເດັດເຜັດມາອີກເວີຍ.
ເອີ
ໂອ້ ເຜັດມາກ ສຸດຍອດ.
ເຜັດມາ ລູກໂດດມາຈັກເທື່ອ.
ສົມມຸດວ່າເຈົ້າເສຍ
ຕົວນີ້
ເສຍສອງມັນບໍ່
ສ່ຽວເຮັດໃຫ້ welcome ເດີ.
ເຈົ້າເສຍສອງ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຖືກສອງ ເຈົ້າເສຍສີ່ເດ້.
ລວມຈຸ ລວມຈຸ ລວມຈຸ.
ເຈົ້າແທງສອງ
ຈັບສ່ຽວ.
ເອີ
ເຈົ້າແທງ
ໂອ້ ນີ້ໆໆ ລວມມິດເດີ ນີ້ເດີ.
ເຈົ້າແທງບໍ່?
ລວມມິດເດີ.
ເຈົ້າພິກໂລດ ເຈົ້າພິກຍັງໄງກໍ
ຢ່າ ໄປເນາະ. ເອີ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່.
ແຈ່ວຂີ້ງົວ ເອົາ.
ມາເດີ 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 ພີ່ນ້ອງເດີ.
ເອີ ບ່ອນດຽວກັນ.
ອັນນີ້ລວມ ລວມ ລວມມິດຈຸ ມີຊີ້ນ ມີຕັບ ມີຍໍ
ມີໜັງເລີຍ. ຂ້ອຍໄປເອົາແລ້ວ ຍົກສາມບໍ່ ລົງໄວ້ເຈົ້າ ຍົກສາມເຈົ້າໂອເຄ ເຈົ້າສົມວ່າ
ເປັນເຈົ້າ
ບວກເຄິ່ງໂອເຄນະ. ອັນນີ້ເຈົ້າຊິແທງສູງຕ່ຳ ເຈົ້າແທງ ຂ້ອຍແທງ
ຊີ້ນໄຜ່ ຍໍໄຜ່.
ອນເຊົ້າສອງອັນ ຕອນແລງສອງອັນ.
ລອງຈັກບາດເດີ ສ່ຽວ ເອົາຄືຕົວລະ
ວັນຈັນແທງ
ເອົາ ໃສ່ ໃສ່ໃສ່
ວັນຈັນໄຟໂນ ແຕ່ວ່າວັນອັງຄານແຊວເງິນກັນ.
ເດັດຈາກໃໝ່ໆເລີຍ.
ສົມມຸດວ່າເສຍ
ລູກໂດດ.
ເຈົ້າ ດຽວນີ້ເຂົາແຊວ
ກໍຫວານ.
ເຂົາຕ້ອງພີສະຄອ
ເອົາ
ເພາະທີມດຽວເດ້. ບັດນີ້ຊັນເດນີ້ມັນຫຼາຍທີມ ເຈົ້າພີສອງກັບພີສອງ. ຊັນເດມັນມີສີ່ ເອີ ຕອນແລງ ຕອນແລງມີສີ່ ເຈົ້າສອງກໍສອງອີກ ຕອນເຊົ້າກໍສອງສອງ ມັນມີສີ່ທີມ ຕອນແລງສອງສອງ. ບັດນີ້ຊັນເດໄນກໍອັນດຽວ ເຈົ້າສູງ ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ຊີ້ນຫວານ
ກໍບໍ່ໄດ້ ກໍບໍ່ເຮງ ຢ່າງເກັ່ງ
ຊີ້ນຫວານ
ຢ່າງເກັ່ງກໍສູ້ ເຈົ້າເສຍເບິດເດ້.
ແຊບ
ຫວານເລີຍ.
ໄດ້ ໄດ້.
ມັນກໍບໍ່ເສຍເບິດປານນັ້ນ ແຕ່ວ່າຢ່າງເກັ່ງກະ
ໂອ້ ຊີ້ນຫວານເນາະ.
ເຈົ້າເສຍສາມ ຫັກອອກເລີຍສອງ.
ໄດ້ເສຍສີ່
เสียสองร้อย
ลั่น
เออเสียตอนเช้า
จะซียังได้ซีเนี่ยเอาซีมาหมดก่อนสองคน
โอ้หลายอยู่ได้หลายอยู่
มีอยู่วะ
หรือว่าจะเสียสองปีเป็นสี่
เฮ้ย
วันนี้ซันเดย์ถ้า
จุ
จะเสียสองอีกเป็นหก
แซ่บเลย
ซันเดย์ถ้าเกิดจะเสียอีกเป็นแปดเท่าไหร่แต่
มาได้พี่น้องเด้อ
เออ
โอ้เผ็ด
เจ้าเลือกเองคอยเลือกเองเจ้าแท้เจ้าแท้คอยประเทศ
เอารวมมิตรเอาใส่ใส่น้ำเนี่ยใส่
ใส่อีก
ไปเล่นกันทุกทีนะ
รวมมิตรเลยนะ
ไปเล่นกันทุกที
เอารวมมิตรเลยเท่า
ป้า
โอ้มา
ก่อนหน้าพี่เลยเนาะ
มา
อ้าวไม่ยังช่วงกันเหมือนกันบ้านใกล้ๆนี่
โอ้แก่เลย
มาคำใหญ่ๆอันนี้เพื่อ เอฟ ซี เด้อเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน
โอ้ต่อไปสิรวยแล้ว
รับธงมานี่แล้ว
เออรวยแล้วมาแล้วถึงโลโต้ถ้าถึงโลโต้สุดยอด
สุดยอด
มันมีหลายเลยพี่น้องเอ้ยเต็มตามเลย
โอ้ยหมดเลยนะเว้ยหมดสวายเลย
สูงแล้ว
เป็นกับปิ้ง
ไม่มีโอชิไม่มีโทนี่เอ่อ
อันนี้ก็แม่ครัวแม่สาวอันนี้
สบายดี
คุณเฮ้ยเป็นซอยอย่างนั้นนี่
เอ็น
เอ็น
แม่ครัวหัว
ว่าลายเนี่ยเขานั่งอยู่นะ
แม่ครัวนี่เสิร์ฟดีขนาด
แม่ครัวนี่เสิร์ฟดีขนาดปานนั้นยังไม่จอย เอ็นแกง
เอ็น
สาวเลย
คือโฟ
บ่เคยเอาพักวันมาเลย
ต้มเครื่องในต้มเครื่องในเครื่องใน
เดี๋ยวตักให้กิน
แกงเครื่องใน
แกงเครื่องในเป็นแซ่บสุดยอด
อ่าทีเดียว
แห้ง
เป็นเสียเขาเสีย
ดีแล้วดีแล้วอันอัน
คือยังเถื่อตู้ที่เสีย
ดีแล้วเขามักหลี
อ่ามา
เออเย็นไหมเด้
thank you เด้อที่มาเอางัวมาให้กินเด้อป้าป้า
อ้าวอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
เอารั่วแล้ววะโอ้คือสิอยากแหงแบบพวกน้ำยูนี่แปลว่าให้ก็
ตับหวานขนาดเนาะ
หวานเจ้าสดได้มันสดอ๋อเพิ่นมาเห็นอย่างนี้เจ้ย
โอ้ย
หวานหวานหวาน
หยอง
มือของไปเขาก็เอามาเนี่ยไปหา
เป็นยังไงเป็นยังไงคอยเนาะคอยดี
เป็นเป็นยังไง
เอาไหมครับ
คือว่าเห็นแต่อ่าเฮียทอกเฮีย
มองมาสาวหาที่
ไอ้ทอกก็ว่าอันนั้น
ไงวะไงวะ
ไอ้ทอกก็มีแต่ไอ้ฟันกับไอ้ไอ้กกไป
เออสิเด
ต้มปอดพี่น้อง
เออ
เมื่อกี้โทรไปมันหมอทอกอยู่บ้าน
บอกนั่นไป
ไปมัดมุ้ยไปอยู่บ้านมีแต่มันผู้เดียว
ต้มขม
ได้กบ
ส่วนหลายมันเลยเจ้าของไปหามันไปนั่งกินเบียร์แล้วมัน
สูงซื้อบ่อย
โอ้หัก
เอาขึ้นเบี้ย
คอยเลยคอยดี
เพราะว่ามัน
มันกินดิบเลยได้เนี่ยจะกินกินดิบเลยกินดิบก็แซ่บ
บ่เชื่อใจว่ามันช่วย
โอ้มันดีมันดีเนาะคอยดี
เบี้ยนะ
มันเป็นนั่น
โดนเนี่ยเอาไม่แห้งๆเลย
ที่ตอนแรก
เออใช่แหละโอ้เสือหายตัวนี้พูดได้โอ้ขักเลยโอ้เสือห้องไห้กว่าอาทิโทพูดได้กินเนี่ยเดี๋ยวมันห้องกันมันห้องกันไปอันน่ะพี่น้องเอ้ยงัวกล้วยเนี่ยเสื้อสุดท้ายไม่ได้ไปเอาแล้วเด้อมานี่เด้อปีนี้เบิดแล้วปีนี้เขาเดี๋ยวมันห้อนนอกจากแต่งงานใหม่พุ่นเลย
เคซี่ไป
แซ่บพี่น้อง
บ่รีบมาเรื่องเคซี่
บอสจะเอาตับเชียวโอ้โหเอาตับ
หวานช่วย
เออตับคุยอย่างที่จับดูทูจับถ้วยดูเขาโอ้ป่าดีโทใส่
โอ้ยแต่
เพี้ย
โอเคแล้วเราต้องการอ่ะเรามีไทยเหรอ
นี่ เพี้ยนี่ใส่หลายๆโลพี่น้อง
เปลี่ยนกันนะตะกี้นะขวบบ่เฮ็ดบัดนี้มันขวบไปเฮ็ดเมียไปเมียเสา
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเนี่ย
เดี๋ยวเชียว
แซ่บครับ
โอเควะโยกกันแม่
หวานหวาน
ตอนนี้เมียนะ
โอ้มันหล่นมันดีกันนะวันนี้เห็นไหม
เอาอันนี้มันแต่อันเชียวไงได้นี่
โอ้
โอ้อันนั้นบอกลำห้องให้ที่มันเสียห้องให้ที่ไหน
ว่ามองไงแล้ว
กระดูกข่างสิปิ้งเลยพี่น้องโอ้ปลาจิโถพอนะกระดูกข่างได้เลยนะกระดูกข่างโอ้ซีนเป็นคุลเลอร์โอ้ต้มต้มต้มสุดยอดเลยนะคุณนะ
มีเวียก everyday ไอ้สัน
เสือห้องให้บอลโอ้ปิ้งนี่ปลาจิโถเป็นจะแซ่บบอลซีนสุด
ไอ้เจ้เราไม่ยอมไป
นี่
กินนะ
มื้อนี้บ่มีคนกินมื้อนี้เหล้าก็เหลือ
โอ้ย
กุ้ง
กินซะ
ต้มต้มเครื่องในโอ้หอมหอมหอมพุ่นน่ะ
วันศุกร์วันเสาร์
ต้มตุนต้มตุน
ไพ่มาบ่มีไพ่แล้วบ่มานี่นี่นี่ได้ปนมาบ่มีไพ่ก็เลย
ตุนตุนต้องปิ้งกระดูกข้างเจ้าหน่อยโอเคไอ้ซาน
ดีคักเลยตัวนี้
โอ้นี่พี่น้อง
โอ้ดีคักตัวนี้นะ
น้ำตกตับตับ
ตับหวาน
ตับหวานตับ
ตับหวานก็ว่าตับหวาน
ตับหวาน Amigo
โอ้ดีคัก
มาไปมานี่มานี่มานี่ตับหวานนั่นนะ
Mira.
เอาไปใส่อีกว่าเชียว
Liver, man.
ไปอีกหน่อยนึง
เอาไปใส่อีกหน่อยนึงเนาะ
หน่อยนึงนะตับหวานตับหวาน
Get it, get it. Get it, good.
แซ่บเชียว
โอ้มาลองตับหวานพี่น้อง
เนี่ยตับหวานเลย
น้ำตกน้ำตก
น้ำตกเด้อ
ตับหวานโอ้ยน้ำตก
น้ำตกอุ้ยปลาที่โทพุ่นนะบีแก้วบีคมๆตับหวานๆอืมแซ่บขมอำลำ
ตับหวานนี่
แซ่บอุ้ย
สุดยอด
การไฟฟ้ามอดก็แปลว่าออกแสงแถวๆนี้
ใช่
จะไล่ปอบเนี่ยเมื่อบ้านเนี่ย
ถ้าถ้าพวกเองมันมันนั่งใกล้นี่มันมันนั่งใกล้
นี่อะไรเสีย
วันเสาร์มันมาสิมาแล้ววันเสาร์
เออโอ้หวานข้างนอก
โอ้ยแมนเออเฮ้ย
เด็ดเนาะบัดนี้เนาะ
You need it, huh?
แบบรสจัดดีตัวนี้
เฮ้ยน้องมา
สุดยอด
โอ้ย
เอาเอาเชียว
แตกแดกตับ
แสดงแตกตับแจ่วเป็นแต่แซ่บอยู่เด้มันเป็นยังไงเชฟเป็นไงเท่า
Cook one over there, Ben.
โอ้พูดนะ
Cook one over there.
Yeah, they got it.
เอาตับหวานพี่น้องโอ้แจ่วนี่พิลึกเลยคุยแบบข้นๆปลาที่โทปั่นปั่นลาบกินแหลกบนตัวเจียวนี่มาพี่น้องมาเด้อ
ให้
มาจวดน้ำกัน
จมแล้วเด้อิ่มแล้วเด้บัดนี้จมแล้ว
อืม
ไอ้ว่าเล่น
ครับแจ่วของผมตับหวานๆกินกับข้าวเหนียวโอ้ยเข้ากันสุดเนาะ
คักไปแล้ว
แซ่บเนาะ
For you.
โอ้ข้าวต้มพอ
I have, I have, I have.
คักเลยคักเลย
หอม
บัดนี้ยก
จวดจวด
อะไรวะลูก
เอายกอ่ะ
อืม
ยกอ่ะ
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคน กินจุตอนเด็ก
โอ้โห
มาลาบเด้อพี่น้องเด้ออันนี้อันนี้เซเพียเขาเอิ้น
โอ้แม่
เซเพียนี่วันสิกินกับผักผักหอมสดๆโอ้ต้องต้องเอาอย่างซี่ต้องเออนะแล้วสิแล้วใส่สิสูตรแกงโอ้แบบแซ่บๆเลยนะ
กินวันกินไม่ได้ก็ยิ้มอิ่มสิ้นอยู่อยู่สมังหรอก
โอ้มันลองลองลอง
บ่บ่เสือมันสิแบบกินแล้วมันอยู่อ่ะ
อันนี้เซเพียพี่น้องมา
โอ้
อืม
กูกินกูก็บ่กล้ากินแล้วเนื้อกล่องซองอยู่
ของรำ
นี่แหละเพิ่นว่า
ใช่ you wanna be YouTube
มือถือไม้ไฟซองหน้า
ปากปากเพราะว่า
แซ่บสุดยอด
โอ้แซ่บบ่งัวอีกนี่กับมันพี่น้องข่อยนี่สายันนี่
ลองลงไป
สายันโอเคเลย
ข่อยสิยอมนะงัวสองตัวนี่นะ
ใช่ไว้โหแซ่บเลยเนาะ
ได้จะบอกว่าโอ้ยไม่ได้มันเอาพวกแฟนมันมาส่งให้มันตัวแฟนเป็นคนงาม
มีแฟนซะบ่
เออมันมีแฟนแล้วมันบอก
มาเชียวตับมัน
วันใช่
ใช่
ไปยังไงไปยังไงไปยังไง
ซาเลย
สุดยอดป่ะสุดยอดเอาให้ว่ามิโก้มิโก้เออมิโก้ come on
เฮ้ย
นี่ you clean spoon
ใช่
yeah pork too
คนคนไหนน้องเนาะว้าวนี่อันนี้
Very good.
โชว์โชว์ เออ good.
Yeah, very good.
Oh yeah.
Yeah.
หวานไอ้รอเชียวโอ้กินได้แซ่บเลยย่างอะไรกันไปยังไงไปได้ไงโอ้บ่อยากว่าสุดยอดเลยพี่น้อง
YouTube you wanna go see type
อ่ะแบบ
Lao
องควยนะองควยให้ถึงชื่อองควยไปน้อง
L A
องควย
อ่า Lao L A
เออมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมา
You maybe three four days you see.
สุดยอดครับ
Last party. Party? Last party you here. You see.
โอ้แซ่บแซ่บไปเจ้าหอมข้าเจ้า
แม่เนาะ
อืม
พูดเลย I know what I remember. Me very wrong.
โอ้คักเนาะได้เรื่องเจ้ามาจวดจวด
ย้อนครับ
ເຮົາສາຍຈວດເດ້
ໄປແລ້ວບໍ່
โอ้สุกแล้วตัวนี้พอได้พอได้พอได้ได้
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วไปไปดิบสุกดิบตับหวานแท้เลยนี่ตับหวานแท้โอ้พอดีเลยนี่นะพอดีเลยเอออืมพอดีพอดีพอดี
หวานจ้วยๆ
นี่ตับหวาน
เนี่ยหมดเป็นแนวนี้ไอ้โหกินอยู่แนวนี้
โอ้ตับหวานเลยนี่นะเอาลงด้วยโหกันบ้านเลยเนี่ย
คักได้ตัวนี้
คักเลย
หวานแท้บ่
ไปยังไงไอ้โอ้หวานนะหวานแซ่บเลย
เห็นบ่ไอ้พ่นมาเลย
พอดีเลยนี่เอา
แซ่บตัวนี้
เออต้องแซ่บไป
หวานแท้มันนี่
เออหวานแท้เลยนี่นี่นี่กินกับแจ่วนี่ต้องจุ๊จุ๊เออเอาลองไปจะบาดผมด้วย
หวานแท้
หวานหวานไปจะได้ไปได้ป๋าไปจะได้สุดยอด
You go in, you see YouTube.
โอ้ปลาดิ
โอ้ตัวนี้พอดีแซ่บพอดีมี
พอดี
ตัวนี้พอดีแซ่บ
อันนี้มี medium rare เนี่ยเชียว
พอดี
สุกเลยตัวนี้ตัวนี้นี่โอ้มามาเออตับหวานเลยปลาดิสุกโอ้ตับหวาน
ดีใจนะ
อะไร
ไม่ได้จ่ายค่าหวยดีใจ
ตับหวานโอ้ปลาดิโทษนะ
เอาวะเชียว
โอ้บ่ได้บ่ได้
มามาเอาไม่ได้
แก้วบักคักบ่ได้มาตับหวานได้พี่น้องโอ้สุดยอด
ว่าวันนั้นเว็บไซต์ของประกันมันเลยนอนซับเลย
อืม
ประกันของประกัน
ตัวใหญ่แท้
มันจ่ายเงินเดือนที่สิบดอลลาร์ You give me the website uh, I hook it up.
โอ้แซ่บ
No commercial.
Commercial.
Yeah.
ก็เขามาบ่ได้กินเลยตับหวานเด้อเด้อ
มาแล้วมาแล้ว River.
แม่นบ่เบอร์เจอกันบ๊ายบายบายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Tomorrow Saturday.
เออ
Sunday Sunday Sunday.
Continue continue.